สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Bossaพาเพลินนะฮะ ก็วันนี้นะ ก็จะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะ ผมก็ลืมเหมือนกัน น่าจะ อี พี ที่ประมาณห้าไม่ก็หกเนาะ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนทำเป็น gfx ง่ายๆ แบบแบบง่ายจริงๆ ง่ายแบบง่ายแบบง่ายไม่ต้องเข้า Blender อะไรเลยฮะ ก่อนอื่นนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเราต้องมีตัวนี้เลยนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้เลย โหลด character นะ นี่เดี๋ยวผมจะพยายามไปหาลิงก์มาทิ้งให้นะครับ อ่ะทีนี้นะฮะ เราอยากเสกตัวอะไรมา เราพิมพ์ชื่อนะฮะ เราอยากเสกคนไหนมาใน Roblox พิมพ์เลย สมมติว่าผมอยากทำเป็นของผมนะ ผมจะ spawn เป็น R R หก นะครับ อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้นะฮะ เราก็จะมาต้องขออภัยนะครับ ช่วงนี้คือมุกมันเยอะนะครับ โอเค ต่อไปเนี่ยพอเราได้มาแล้วเนี่ยเราเพิ่งทำอะไรนะฮะ ให้เราเนี่ยมาที่ Home ครับ มาที่ Part ฮะ เออแล้วก็อย่าลืมเลือก Color ไว้เป็นตัวสีเขียวอย่างนี้นะ มาที่ Part ฮะ นี่ อ่ะ เลือกปั๊บ นี่เลย แล้วก็ทำการมาขยายมันนะ ฟืบ ฟืบ ขยายให้มันเป็นฉากเขียวใหญ่ๆเลยนะครับ ทีนี้นะฮะ เราหยิบตัวเรามาเลย อันนี้เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆ สอนทำแบบง่ายมากๆนะครับ ทีนี้นะ เราหยิบตัวมันมาก่อน ชืบ อ่ะ เจออยากให้มันไปอยู่แนวไหนนะ ทำได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวผม ลองผมเดี๋ยวผมจะพยายาม จับให้มันตรงนะครับ อ่ะ โอเค ตรงแล้วทีนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับ ให้เรามา ต่อไปนะครับ ให้เรานี่เลย จะทำการ Command U อ่ะ เราก็จะแยกชิ้นส่วนออกมานะครับ ทีนี้ อ่ะ โอเค จับที่แขนอย่างนี้นะครับ สำหรับอันนี้คือผมจะทำให้ดูนะ แต่ส่วนหัว เออ ผมยังพยายามหาวิธีแก้อยู่ก็คือ ไอ้พวก เนี่ย พวกผม ผ้าปิดปาก หมวกมันไม่มาด้วยนะ หมุนแขนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาตัว move มา นี่ จับเลื่อน จึ๊บ จึ๊บ เรารู้สึกว่ามันยังไม่โอเค แล้วก็ขยับนิดนึง นะฮะ เราก็จะได้มาละ อ่า อย่างของผมเนี่ย ผมก็จะทำให้มันเป็นแนวตรงนี้เลยนะฮะ ชึบ เพราะว่าผมเนี่ยจะทำเป็นป้ายแบบ ถ้าเคยดูใน stream นะครับ จะเป็นป้ายแบบ อ่า ตัวอย่างนะ เดี๋ยวผมโชว์รูปขึ้นมาให้ดูก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือผมกำลังทำการชูแขน บอกว่ากด subscribe ทีนะ อ่า ผมก็จะทำให้นะฮะ วันนี้ อ่ะ ชึบ อ่ะ ตรงนี้นะมันใกล้ไปก็ move ออกมานิดนึง ขยับออกมาลงมานิดนึง อ่า ทีนี้ได้อย่างนี้แล้วนะครับ อ่าแล้วพี่ก็แล้วคนก็ถามว่า พี่เอาป้ายยูทูบเบอร์มาจากไหน ให้พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ นี่ พี่ มาไม่ อ่าอ่าถูกแล้วอ่ะ ยูทูบเบอร์นะครับ YouTube อ่ะ พอพิมพ์อย่างนี้ เอามันทำไมมันไม่เหมือนนั้นเลยล่ะ ใช่ครับผมผมไม่ได้พิมพ์ว่า YouTube ครับ ผมผมพิมพ์ว่า subscribe ครับ โอเค เมื่อกี้ผมจำผิดนะ sub อ่ะนี่ไง subscribe นี่ แล้วก็เรียกมานะครับ อัญเชิญพี่มานะฮะ ชึบ อ่ะ แล้วก็ขยับมา ซื้อหมุนนิดหน่อย อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าเป็นทำเป็นการทำ gfx แบบ ง่ายเกินนะ <laughs> ง่ายแบบ ง่ายสำหรับคนที่ไม่อยากเข้า Blender หรือแบบเครื่องไม่พอ เครื่องไม่แรงพอที่จะเข้า Blender หรือว่าใช้ Blender ไม่เป็น อ่า นี่เลย ทีนี้ฮะ เราก็จะได้มาแล้วเห็นไหมนี่นะ แล้วเวลาเราอยากได้เนี่ย เราต้องทำไงนะ ให้เรามาอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้เลย แล้วก็ทำการ แคปแค่ตรงนี้นะ ตรงส่วนที่เราจะใช้นะฮะ แคปมาเลย เรียบร้อยนะ พอแคปเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ อ่า เห็นไหม อ่า อย่างทีเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองเอาไปใส่แบบอย่างแบบพวกโปรแกรมตัดต่อให้ดูอ่ะ เราเข้าไปใน โปรแกรมตัดต่อของผมกันก่อนเลยนะ ซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่า ไออันนี้เนี่ยผมทำเอาไว้สำหรับการแปะ ทำคลิปวิดีโอ หรือว่าแปะกับตัวที่เป็นหน้าปกของ Photoshop อ่ะ คืออันเนี้ยอันอาจจะช้าไปหน่อยอ่ะ งั้นเอาเป็น เดี๋ยวผมมา อ่ะโอเคมาละอ่ะ โอเค อ่ะ นี่ครับมา โอเค กดโอเคไปก่อน รอแป๊บนึงนะฮะ คือเครื่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างช้านะ เพราะว่า คือค่อนข้างเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างช้านะ เพราะว่า ผมเนี่ยเปิด โอ บี เอส ไว้ แล้วก็ Roblox Studio ไว้ เรามาเปิดอันนี้อีกก็จะแบบช้าหน่อย เออ ไม่รู้ว่าคนดูจะแหลกกันไหมนะ เพื่อความเร็วฮะ ปิดตรงนี้ไปเลย ปั๊บ อ่า เซฟไหม ไม่เซฟนะฮะ โน เห็นไหมโหลดเร็วขึ้นเยอะเลย เราวางตรงนี้ฮะ นี่ เอามาวางตรงนี้เลย จึ๊บ ซึบ อย่างนี้นะฮะ ฮึบอ่ะทีนี้ทำไงดี คลิกไปที่รูปครับ อันนี้สอนไปคร่าวๆด้วยนะสำหรับคนที่ใช้ อ่ะผมคลิกไปที่รูปแล้วก็ Shadow Key อ่ะเห็นไหมนี่เราได้แล้ว อ่ะ ทีนี้นะครับเราจะปรับแต่งยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คลิกอ่ะคลิก อย่างผมผมก็จะเอาไว้ตรงนี้ครับมุมมุม ย่อนิดหน่อย จับเอียงนิดนึง นี่เลย ทีนี้เราก็จะได้มาเป็นอย่างนี้แล้วครับ โอเคครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสั้นๆง่ายๆครับวันนี้